น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เฮ้ยสองตัว
เจ็บแล้วผมยิงให้ ยิงเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
หมดตี้
เบิด
หมดตี้
Until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? Can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need, need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How Much can I take? My mind will break.
ใครยิง flare เนี่ย โคตรใกล้เลย
Enemies ahead!
เฮ้ย มีคนยิง flare ครับฮัลโหล
Marked a location.
มีรถได้มีรถได้ไปอยู่บ่
โอ้เฮือนนี่เฮือน นี่
Marked a location.
แม็กดำมีแม็กดำปะ
Marked an airdrop.
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยตี้หนึ่งเลยนะเนี่ย นั่นไง
เฮ้ย ไผ
เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน อยู่ใส่วะ มันยิงไผ่เมื่อกี้เนี่ย
บ่ได้ยินกู
โอ้มันยิงบอสมันยิงบอส ถึงหลังคาหลังคา
Watch out! Marked a location.
วัดแม่งโคตรกวนตีน โอ้ยมันถึงมันคือกัน
โอ้ย บังเอิญ คำไว้นะคำไว้นะเดี๋ยวมันมาชาร์จ ขอบคุณครับเบอร์สี่ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง เฮ้ยมันเอารถมาช่วยเพื่อนแล้ว น็อกตัวหนึ่งซ้ายมือ โอเคเจอเจอเจอ โดนหนึ่งนัด หลบแล้วหลบแล้ว
เจอแต่ตี้ยากๆเลย
เฮ้ยน้องหนึ่ง
น็อกตัวตึกล่างใช่ปะเมื่อกี้เห็นเดินเดินอยู่
ใช่ตึกขวาตึกขวาตึกขวา
เพื่อนลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนลงมาชาร์จ สองนัดสามสองนัดละสองนัด
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนไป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 เดี๋ยวเติมน้ำมันให้เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ เฮ้ยรถรถรถ
เฮ้ยรถข้างหน้าพี่ รถเบรกก่อนเบรกก่อน
Watch out!
เบรกเปล่า
ไม่เบรกไม่เบรกตามเลยตามเลย
อ่าโอเค ไปไปไป
ไปปะล่ะ ไปหามันเลยเหรอ
ไปหามัน นั่นนั่นโอ้ยมันเปลี่ยนรถมันเปลี่ยนรถ
Watch out!
มันเปลี่ยนรถ
Watch out!
อ่ะจอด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  เอา ตาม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 ขึ้นเร็วเร็วเร็วไปทางนี้ไปทางนี้
Watch out!
ไปเลยไปเลยไปเลย จะตกแล้วจะตกแล้วจะตกแล้ว
ไปทางไหนแล้ววะเออเห็นอะไรอะไรละ
Marked a location. Marked a location.
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ย
มีสองคันมีสองคัน
เดี๋ยวเตรียมจอดนะเตรียมจอดนะ โอเคหมดตี้
เฮ้ยมีตัวอยู่บนพี่มีตัวอยู่บน
ได้ละชูไปเอิญก่อน
เฮ้ย แม่งเอ้ย
เฮ้ยมีตัวโอ้โหหลายทิศหลายทิศ
อืม เฮ้ย กระสุนเขียวที่ตัวผมมามีเยอะ ลองพี่ เบอร์สี่เบอร์สี่
โอเคน็อกหนึ่ง
โล่งๆอ่ะมีเยอะโล่งๆแม่งมีเยอะ
โอ้
เชียร์ละ เอิญชุบหมูได้ปะนะ
เดี๋ยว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  บ่เห็นหัวเลย
เฮ้ยมีตัวใกล้ฮัลโหล เอาตัวใกล้ก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระเบิดหยอดเลยพี่ เฮ้ยสองตัว
เจ็บแล้วผมยิงให้ มันเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เอาก่อนก็ได้เอาก่อนก็ได้ แม่งจะกูบ่มี
ยิงเอาไอ้ยิงเอา เฮ้ย
หมดตี้
เบิด
หมดตี้
เดี๋ยวเบอร์สี่เบอร์สี่โอ้ทันไหมเนี่ย เออดื้อดื้อ โอ้โหบ่ทัน
ทันทัน
แม่งเออจากตีวะเนี่ย
เฮ้ยมีคน
เฮ้ย ไปหาลบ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 นี่ลบนี่เออนี่ละ คือเห็นมอไซค์วะ
ที่นี่
เดี๋ยวปล่อยมันก่อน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 
นั่นนั่น
เดี๋ยวปล่อย
ไปสักก่อนเดี๋ยวห้องจะเข้าไปได้
มันเห็นกูแล้ว
เดี๋ยวเออ ผมเอ้ย ไม่ระวังหลังนะ มีตัวหนึ่งวางหลังนะ
ลบอยู่ลบอยู่ลบอยู่
หลังเฮ้านี่ไหม ตัวหนึ่ง
เฮ้ยระเบิด
อุ้ย ตาหงายไอ้สัตว์
เฉย อันนี้ตัวเดียว
มันเห็นอย่างวะ
เอิญปั้มยาเร็วๆเอิญมาแล้ว แม่เอ้ยขวาก็มี เชี่ยวงมาละ เออ
เออ
โอ้
แม่งเอ้ย เจอระเบิดเอ้ยเมื่อกี้เนี่ย ตา10 Kill